ณรงค์พล Motor ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดี ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู โช้คแผงคอของ Wave 110i นะครับ คันนี้จะผ่านการใช้งานมาพอสมควรครับ แต่ว่าอุปกรณ์ค่อนข้างจะครบนะครับน็อตเนิร์ดอะไรครบหมดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไง ขั้นตอนแรกเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มดัด หยาบกันก่อน ดัดหยาบคือว่า ดัด จนดูไม่รู้ว่ามันเอียงไปทางไหนอะ ตอนแรกเลยมันดูรู้อยู่ใช่ไหมครับว่ามันเอียงซ้ายเอียงขวา ขึ้นบนลงล่างเราดูรู้อยู่ แต่พอเรา ดัดหยาบเสร็จแล้วเนี่ย เราจะดูไม่รู้ครับว่ามันเอียงซ้ายหรือเอียงขวา เราต้องใช้เครื่องมือวัดครับ อันนั้นมันจะเข้าสู่ขั้นตอนการเก็บละเอียดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดัดหยาบก่อนดีกว่า ในการดัดโช้คแผงคอมันก็มี2ส่วนเนาะ คือในส่วนของโช้ค กับส่วนของแผงคอ ผมจะเริ่มดัดที่โช้คก่อนนะครับ การดัดโช้คก็มี3อย่าง แนวแกนโช้คแผงคอเนี่ยครับที่กำลังจะวัดอยู่เนี่ยครับ ระนาบแล้วก็ฉาก แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอหมายความว่า ไม่ให้ด้านหลังของบังโคลนหน้าเข้าไปชิดเครื่องยนต์หรือชิดตัวถังมากเกินไป ระนาบหมายความว่าให้ ล้อหน้ากับบังโคลนหน้าได้ตรงกลางกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับไม่ ให้ล้อหน้าไปทางหรือบังโคลนหน้าไปทางนะครับ ส่วนฉากคือไม่ให้รถกินซ้ายหรือกินขวานะครับ3อย่างครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากสำหรับโช้คนะครับ เมื่อเราเสร็จโช้คแล้วเราไปดัดแกนแผงคอมันจะแป๊บเดียวครับ แต่แกนแผงคอแล้วก็คือจบงานส่งงานเลย เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูนะครับว่าที่เราดัดไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นไงบ้าง อะไรมันได้อยู่แล้วอะไรมันยังไม่ได้อะไรมัน ต้องดัดเพิ่มหรือยังไง เราใช้เครื่องมือนะครับเป็นตัวบอกเรานะครับว่าอะไรได้อะไรไม่ได้ ค่อยๆเช็คไปครับฉาก ระนาบ อันนี้มันเป็นนิดเดียวครับ มันน่าจะได้เลยแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองเช็คแกนแผงคอดูนะครับ ถ้า โช้คมันได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปดัด แกนแผงคอกันเลยดีกว่าแล้วก็จบงานเลยเสร็จเลย คันนี้ไม่ยากครับคันนี้ง่ายๆมันมาใกล้เคียงมากวะ ดัดทีเดียวผ่านเลยสำหรับโช้ค ส่วนใหญ่ไม่ได้มาแล้วเนาะ ฉากของโช้คมาได้มาแล้วอ่ะ มันขาดระนาบกับแนวแกนโช้คแผงคอซะเอง มันบางคันก็ชนหนักบางคันก็ชนเบาครับไม่เท่ากัน แต่แกนแผงคอคันนี้คดแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดัดแกนแผงคอกันก่อนครับ เราจะส่งงานแล้วจบแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ดัดแกนแผงคอเสร็จแล้วก็ไปรีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดหนึ่งรอบครับ แล้วเราก็จะส่งงานได้เลยครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับสำหรับ แกนแผงคอ เพราะมันไม่เยอะครับ ถ้ามันเยอะมันก็หักหมดแล้วครับ เอาดัดแล้วเราลองเช็คดูซิว่า สักครู่เนี้ยที่เราดัดไว้อะ มันเป็นยังไงบ้าง มันอยู่ไหมมันยังไง ถ้ามันยังไม่ได้ก็อีกสักทีหนึ่งครับ อีกสักรอบก็ได้ไม่เป็นไรนะครับลองเช็คดูซิว่ามันเป็นยังไงกินซ้ายหรือกินขวา เวลาเช็คบางทีต้อง ใช้เวลานิดนึงครับถ้าเกิดงานมัน ใกล้ๆจะจบ บางทีต้องพิจารณานานหน่อยครับ ที่งานมันนิดเดียวจริงอ่ะ ครึ่งมิลกับครึ่งมิลอ่ะ ฝั่งซ้ายครึ่งมิลฝั่งขวาครึ่งมิล อีกทีนึงครับสำหรับแกนแผงคอ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรีเช็คครั้งสุดท้ายก็จบเลยครับ ตรวจสอบอีกทีนึงว่าที่เราทำมามันใช้งานได้ไหม เราจะค่อยๆไล่ไปครับ โช้คมั่งแผงคอมั่งค่อยๆไล่ไป ถ้ายังไม่ได้เราก็ดัดต่อไปครับในเมื่อเครื่องมือบอกเราว่ายังไม่ได้ เราก็ต้องดัด ให้มันจนได้ครับ เครื่องมือแจ้งว่า ตอนนี้ยังเบี้ยวอยู่ ดัดแล้วเช็คเช็คแล้วดัดดัดแล้วเช็คไม่มีอะไรครับเครื่องมือบอกไปไหนก็ทำตามเลยครับ เราไม่ต้องไปคิดมากเอาแค่เครื่องมือบอกเราเราทำตามคือจบครับผม ยังไม่ได้ก็อีกหนึ่งรอบครับ คันนี้หลายรอบมากๆเลย ลองดูสิ กี่รอบแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้ว รอบนี้น่าจะผ่านแล้วเนี่ยหลายรอบเกินแล้ว โอเคเลย ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าผ่านเลย เดี๋ยวเรามา รีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ดูซิว่าที่เราทำไปแล้วมันมี ผิดพลาดตรงไหนบ้างครับ เผื่อเราดัดไปโดนมัน ไม่ว่าฉาก หรือเวอร์เนีย หรือระนาบนะครับต้องรีเช็คให้หมดเลยนะครับ วันนี้ ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้คแผงคอ wave110i ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ